ก่อนกลับ ชมคอนเสิร์ตน้องเป็นยังไงบ้างวันนี้
ก็ก็ก็ถือว่าดีเนี่ย เริ่มสนุกเพราะว่าเรา
ต่างกับชมในไลฟ์สดไหม
อ๋อมันแน่นอนกว่าอยู่แล้วแต่ระบบเสียงอย่างนี้มันจะ
แล้ว
มาตรฐานกว่า
ประทับใจยังไงบ้างกับเสียงวันนี้ของน้อง
ก็ก็ประทับใจเหมือนกับที่ดูแต่ว่ามันจะเร้าใจกว่าที่ดูทาง
ดูหน้าตาลุงมีความสุขมากเลย
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับ เอฟ ซี สุราษฎร์นะฮะ พรุ่งนี้เดินทางกลับปลอดภัยนะครับเดินทางทุกคนเดินทางกลับอย่างปลอดภัยนะครับขอบคุณมากๆเลยที่มาเที่ยวเมืองกาญ ครับผม ตอนนี้ เอฟ ซี สุราษฎร์จะถ่ายรูปร่วมกันนะครับเป็นที่ระลึกเนาะ เดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศกัน อ่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ เอฟ ซี สุราษฎร์นะครับที่เดินทางมา ก็ถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกนะฮะพี่วอพี่วอ พี่วอดูเพื่อนด้วยพี่วอ ดูเพื่อนด้วย ขอตัวก่อนนะมานาโชคดีครับหลับฝันดีครับพี่สุโสภชาขอบคุณมากๆขอบคุณพี่โสภชาขอบคุณพี่ดอนิตที่อยู่เป็นเพื่อนกันแล้วก็ทุกคนเนาะที่อยู่ในช่อง อ่ะตอนนี้กำลังหามุมกันอยู่นะฮะ อ่าความสวยงามครั้งหนึ่งเนาะเดินทางจากสุราษฎร์ มาฟังคอนเสิร์ตมาชมคอนเสิร์ตที่กาญจนบุรี พี่เขาอยู่วันเดียวนะครับทุกคนพรุ่งนี้เขาไม่อยู่นะฮะเขาอยู่แค่วันเดียวคือวันนี้พรุ่งนี้เขาเดินทางกลับเพราะว่าเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวาน ทราบข่าวว่าเมื่อวานพักที่นครปฐมนะแล้วก็ เดินทางมาถึงที่นี่ช่วงบ่ายๆ
ครับอ่า อ่าอ้าว ครับ มาเป็นตัวเลยมาเป็นตัวเลย มาตอนไหนไม่บอกกันเลย
รอถ่ายรูปกับน้องต้นข้าวนะครับ
น้องข้าวมาคนเดียวนะครับอ่าครับ ชาวสุราษฎร์ธานีสี่สิบห้า คนนะที่มายกขยงมาจากสุราษฎร์ ชมน้องข้าวนี้นะครับผมถึง บูธโตโยต้ากาญจนบุรีนะครับผม ตอนนี้เรามาถ่ายรูปภาพที่ระลึกกันนะครับ เพราะว่าสร้างประสบการณ์ในวันนี้นะครับผม คุณยาไปด้วยคุณยาไปด้วย คุณปลื้มเป็นปลื้มครับวันนี้คุณปลื้มครับ
นะครับหนึ่งสองสาม
ขอโทษทีนะครับ อ่ะโอเค ที่ได้อีกเมืองไปดิ เออแต่แม่นเราไปนอนที่ใต้สะพานลอยนะนั่นแหละ
ตอนนี้กำลังถ่ายรูปนะครับ คุณย่าเข้าเฟรมด้วยครับคุณย่า คุณย่า
คุณย่า ย่านีย่านีตรงนี้ก็ได้
เต่าเองอ่ะ
ย่านีตรงนี้ก็ได้ เอ่ยสุราษฎร์หน่อยค่ะสุราษฎร์ธานี
อ่าถ่ายรูปร่วมกันเรียบร้อยแล้วครับทุกคน วันนี้พี่เขาก็น่าจะเดินทางกลับนะ เท่าที่ถามมานะครับ ทีมสุราษฎร์ธานีเพราะว่ามานอนสองคืน หรือว่ายังไงเดี๋ยว อ่ะ เสร็จสิ้นภารกิจค่ำคืนนี้
อ่า เอาของซะ
ถามนิดนึงก่อนกลับ ชมคอนเสิร์ตน้องเป็นยังไงบ้างวันนี้
ก็ก็ก็ถือว่าดีเนี่ย เลิกสนุกเพราะว่าเขาเขา
ต่างกับชมในไลฟ์สดไหม
อ๋อสดมันแน่นอนกว่าอยู่แล้วนะครับผมเสียงอย่างนี้มันจะ
แล้ว
มาตรฐานกว่า
ประทับใจยังไงบ้างกับเสียงวันนี้ของน้อง
ก็ก็ประทับใจเหมือนกับที่ดูแต่ว่ามันจะเร้าใจกว่าที่ดูทางไลฟ์สด
ดูหน้าตาลุงมีความสุขมากเลย
ใช่ใช่ใช่ความสุข
<laughs>
ผมผมเป็นคนชอบอยู่แล้วแต่ว่าชอบชอบน้องอ่ะส่วนไอ้นั่นชอบมากแต่ว่าโดยผมเป็นคนชอบความสนุก
ฮะ ครับ อืม
ได้รอได้ยินร้องนี่สบายใจแล้วนอนนอนหลับสบายแล้วครับ
ครับผม วันนี้มีความสุขมากๆเนาะ
ครับผมครับผม
ครับผมอ่ะ
ไว้ไว้โอกาสหน้านะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกดไลค์กดแชร์บ้าง
ครับผม ได้ครับขอบพระคุณครับเดินทางปลอดภัยเดินทางกลับคืนนี้เลยไหมฮะ
นะ
เดินทางกลับคืนนี้ไหม
กลับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เช้าเลย
กลับพรุ่งนี้ กลับพรุ่งนี้เช้าแต่ว่าคืนนี้นอนที่นี่ก่อน
นอนที่เป นอนที่เปแล้วก็หกโมงก็ไปกลับ
อ๋อ
ไป กลับที่ว่าเขานัดกลับพระศพวันประมาณสิบโมง สิบโมงแล้วก็กลับลงใต้เลย
อ๋อ ครับผมครับผมเดินทางปลอดภัยครับนอนหลับฝันดีเนาะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับผม อ่ะนี่ก็คือพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีค่ำคืนนี้ครับ ทุกคน